สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ แจ้งข่าวติดโควิด -19 ส่งกำลังใจ เอนชิลีโพสต์แจ้งข่าว ล่าสุดติดโควิด -19 เอนชิลี สกอตเคมมิด มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2564 ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมแจ้งข่าวติดโควิด -19 โดยข้อความระบุแคปชั่นว่า แอนขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า เมื่อวาน 17 มกราคม 2565 แอนได้ไปตรวจ RT-PCR เพื่อใช้ในการทำงานที่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่าผลเป็น positive พบเชื้อโควิด -19 และแพทย์ผู้รับการรักษาได้ประเมินอาการ และแจ้งว่าให้ทำ Home Isolation เนื่องจากแอนไม่มีอาการใดๆเป็นเวลา 10 วัน นับตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2565 ถึง 26 มกราคม 2565 เมื่อรู้ผล แอนและทีมงานได้แจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องใกล้ชิด ให้สังเกตอาการและเฝ้าระวังตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกงานที่แอนไปมีการตรวจ ATK ทุกครั้ง และผลก็เป็นปกติทุกครั้ง แอนต้องขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ และหลังจากนี้งานของแอนจะถูกเลื่อนออกไปก่อน จนกว่าจะได้รับคำอนุญาตจากแพทย์ว่าสามารถทำงานได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ